ครับตอนนี้อยู่ผมอีกแล้วครับ ExE 2556นะครับ ตอนนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กัน ผมนั้นจะเล่นเป็นโหมดชีวิตรอดดีไหมวะ จะเล่นโหมดชีวิตรอดได้ไหมอะ ไม่เล่นโหมดชีวิตรอด กันนะ แต่ผมต้องใส่ของติดตัวผมตามหาหมู่บ้านผมต้องเล่นหน่วยเอาชีวิตรอด แล้วผมต้องใส่ชุดเกราะด้วย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วผมว่าใส่ชุดเกราะอะไรล่ะเหรอ รอก่อนรอเกม มา เปิดจะมาเนี่ย ผมต้องขอตัดไปก่อนนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมก็เข้ามาในแมปแล้วครับ มางั้นเราไปเริ่มสร้างกันเลย กว่า ก่อนนะก่อนไปหาหมู่บ้าน ผมก็ยังไม่ใส่ชุดเกราะกันครับ ผมตามหาหมู่บ้านก่อนครับ ผมขอตามหาหมู่บ้านก่อนครับงั้นผมขอ สกิปไปแค่กันนะ เอาล่ะครับตอนนี้ผมก็เจอหมู่บ้านกัน เป็นที่เรียบร้อย ผม จะใส่ ผมมาใส่ชุดกระจอกก่อนเดี๋ยวว่าใส่ชุดแบบไหนวะ เราใส่ชุดก่อนเราใส่ชุดเพชรดู ไม่ได้ใส่นานแล้วชุดเพชรอะ แต่ต้องอย่าทิ้ง เราต้องเอาหมวกเพชรเราต้องเอาหมวกเจ้านี่ เอานี่ แล้วนี่ เป็นไงฮ่าฮ่า เอาดาบ netherite เอาดาบ netherite ต้องมีนี่ด้วยต้องมีนี่ ใช่ จะมีงาน ต้องมีหนังสือ ตั้งชื่อคนว่า XE ว่ะให้มัน เป็นชื่อผม EXE 255 มา ลองตีม้าดู ลองตีม้าดูแรงขึ้นหน่อย แรงขึ้นอยู่นะ มันก็จะแรงขึ้นหน่อยๆมั้ง ถอดสุดเกาะ ถอดสุดเกาะออกให้หมด ต่อไป ผมขี้เกียจตั้งชื่อครับ ผมขี้เกียจตั้งชื่อ แบบไม่มีอะไรกัน แต่ข้อจำกัดมันต้องมีขวางก่อน ผมชอบเล่นโหมดแบบนี้มากกว่า เพราะโหมดแบบนี้มันสุดยอดดี ทุกคนอย่าด่าผมแล้วกันนะครับ เพราะผมอยากเล่นโหมดนี้ แล้วแต่ผมเลย ตามใจผม ตามใจผมเหมือนกันนะ ผมเล่นแบบไหนก็ได้ เพราะนี่เขาผมเป็นเจ้าของช่องครับ คุณนะไม่ใช่เป็นเจ้าของช่อง คุณไม่มีสิทธิ์มาด่าผมตอนถ่ายกัน เข้าใจไหมครับ ลืมอะไรบางอย่าง เกือบลืมไปเมื่อกี้ พลาดไม่ได้ 5แล้วเราขุด ก็ต้องไปหาเดี๋ยวว่าไปจำเป็น ไปแค่นี้จัง แล้วก็ไปอยู่โหมดเอาชีวิตรอดกันเลย ไม่ต้องลังเลอะไรมาก ตอนนี้เราอยู่โหมดเอาชีวิตรอดแล้วผมขอไปตัดไม้ก่อนเลยด้วยกันนะ ตัดไม้ตัดไม้ ผมไปล่าสัตว์ก่อนแถวๆนี้น้องมัวเราขอโทษนะ แต่ฉันขอฆ่านายไปเอาเนื้อ แต่นี่จริงๆแล้วก็มีขนมปังแล้วนี่นะ ไม่เป็นไร ผมก็ใส่นี้ได้นี่หว่า อย่างหวังว่าโกเลมน่าจะไปเกิดนะถ้าโกเลม อาวุธนี้สามารถกำจัด โกเลมได้นะครับ วันนั้นผมเล่นเกมโหมด 2ผมสามารถกำจัด เจ้าโกเลมได้เลยอย่างง่ายดาย มา ลืมคำเตียงเปล่าวะ แกะมีกี่ตัว โอ้เงดีแกะมี3ตัว แกะมี3ตัว แบบนี้ก็สบายสิครับ ฆ่าแม่ให้หมดเลยกว่า เราจะไปทำเตียงนอน แต่ลืมอะไรบางอย่างนะ เราจะอยู่บ้านหลังไหนดีล่ะ เราอยู่บ้านหลังไหนเหรอ เรายังไม่มีเกียเลยสิเรายังไม่มีอะไรเลย เราต้องนี่เตียง อย่างรวดเร็วเลยไม่ต้อง รีรอทำเพลงอะไร เราต้องหา เจ้าดอกไม้ สีแดง ก็มีเดี๋ยวก่อนมันก็มีประตู อยู่นี่วะแล้วสงสัยเราน่าไม่